สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่น งบสามร้อยบาทนะคะ เราก็จะเล่นเบส เบสละสามสิบบาทนะ ดูนะคะว่าเราจะมาเราจะได้ถอนหรือเปล่านะ ไม่ได้ค่ะ อ่าได้ทุกคน สิบบาท ใหม่ไหมต่อไหมต่อไหมต่ออีกสิบบาททุกคน ต่ออีกต่ออีก โอ้โห ไม่ต่อนะคะ ไม่ต่อเลย อ๋อ ไม่ได้ อ่า สี่สิบ ได้อีกไหมอ๋อไม่ได้อีกเลย อืม เวลาเรางบน้อยนะคะ แล้วเราเล่น เล่นเบสแบบที่เยอะกว่าเงินเราอะนะ ถ้าเวลามันได้มันก็จะได้ถอนเร็วนะ ถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้เลยนะคะ โอ้โห สิบบาท ได้อีกไหมทุกคน ได้อีกนะ โอ้ ได้ร้อยห้าสิบทุกคน ร้อยห้าสิบ ได้อีกไหม ได้อีกไหม ว้าว ไม่ได้เลยอ่ะ ไปต่อเลยค่ะ อืม ไม่ได้ ได้ ยี่สิบบาท เอาดาบมา ดาบมา ขอดาบ ขอดาบ เอ้ย ดาบมาทุกคน โอ้ ได้สี่สิบ ขออีก ขออีก ว้าย ไม่ได้อีกเลย ไปต่อค่ะ ว้าว โอ้ โอ้ ร้อยสิบบาท ยังว่าถือว่าแบบไม่ได้เยอะนะ ร้อยสิบบาทนะทุกคน เราต้องทำ เทิร์นถอนสองเท่า อู้ ได้อยู่นะ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ ถือว่าได้อยู่นะคะ อ่า ได้อีกสิบบาท ได้อีกไหม อ่า ไม่ได้นะคะ อ่า มีสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าละ ไปต่อค่ะ อ่า ยังได้อยู่นะ สิบบาทนะ ไม่ได้อีกนะคะ เพราะว่ามัน มันไม่ขึ้นนะ โลมาก็จริง แต่ว่ามันไม่ขึ้น อ่า ได้สิบบาท ขอองุ่น ขอองุ่น ไอ้องุ่นมา แล้วได้ต่ออีกนะ ได้ดาบนะทุกคน เราจะได้ดาบอีกอยู่นะ นี่ ยี่สิบ มีอีกไหม มีอีกไหม มาอีกปะ ไม่มาแล้ว อ๋อ ไปกันต่อเลยค่ะ ยังไม่ได้ถอนนะตอนนี้ อืม หลุดค่ะ ไม่มา รอบนี้ ขอหน่อย โอ้ ไม่มา ขอหน่อย ขอหน่อย อุ้ย ขาดอีกอันเดียวเองอะ ขาดโล่อีกอันนึงนะ ไม่งั้นจะได้ร้อยห้าสิบเลย ไปต่อ ไปต่อ ขอหน่อย ขอหน่อย ว้าว อืม ยัง นัสนะ โบนัสมา เกือบ เกือบชิวมากนะ ขอโล่หน่อย ขอโล่ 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 เอ้ย โล่มาทุกคน สิบบาทก็เอานะนาทีนี้ ขออีก ขออีก เอ้ย ได้ดาบอีกโหสี่ step แล้ว สี่ spin สี่ spin ชอบเรียก step นะ อ่า ได้ ได้หมุนฟรีสี่ครั้งนะคะ free spin นะ อ่า ไปเลย ไปดูกันนะคะ ว่าจะได้เพิ่มมากี่บาทนะคะ ปึ๊บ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  อือหือ ได้สี่สิบบาทแล้ว ไปต่อ อ้าว ไม่ต่อเลยอะ ไปต่อ ไปต่อ ปึ๊บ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  โอ้ ได้กี่บาท สามสิบบาท ได้อีกไหม ได้อีกไหม ได้อีกสิบบาททุกคน สิงโต สิงโต สิงโตจะมาเปล่า สิงโต อู้ สิงโตมาผิดที่ ไปต่อ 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 อ๋อ ก็ได้อยู่นะ ยี่สิบบาท โอ้โห ได้ร้อยห้าสิบทุกคน ว้าว ร้อยห้าสิบจะได้ถอนไหม ดาบ ดาบไม่มาตรงนี้เลย โอ้ ได้ถอนแล้วนี่ ได้อีก ได้อีก ขออีก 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 ขออีกหน่อย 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 องุ่นจะมาไหม ดูองุ่น องุ่น องุ่น โอ้โห องุ่นไม่มา โอ้ เจ็ดร้อย ได้สี่ร้อยนะคะ นี่ เจ็ดร้อยสี่สิบห้า ได้ถอนแล้วนะคะ เดี๋ยวแอดไปถอนก่อนนะ ฝากทุกคนติดตาม กด subscribe แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะ